มาดูอีกหนึ่งปัญหาภาคแรงงานนั่นคือแรงงานประมงที่ยังคงขาดแคลนนะคะถือว่าเป็นปัญหาที่สะสมมานานแล้วก็ยังไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาแก้ไขปัญหาในส่วนนี้ได้นะคะหนึ่งในปัจจุบันนะคะแรงงานประมงโดยเฉพาะที่จังหวัดสมุทรสาครนั้นมีอำนาจในการต่อรองสูงค่ะมีการเรียกเก็บค่าจ้างก่อนทำงานเมื่อถึงเวลากลับหลบหนีทำให้เจ้าของเรือต้องสูญเงินรวมไปถึงเสียโอกาสในการทำประมงด้วยนะคะล่าสุดก็เลยออกมาเรียกร้องให้ภาครัฐนั้นเข้ามาดูแลเป็นการด่วนติดตามเรื่องนี้กับคุณสิริพรทองรายค่ะ
ปัญหาการขาดแคลนแรงงานในภาคอุตสาหกรรมการประมงของไทยนะคะ อย่างเช่นที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ก็พบว่าเป็นปัญหาที่สะสมมานานนะคะ แล้วก็ยังคงสะสมมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ จึงเรียกร้องให้ภาครัฐบาลนะคะ เข้ามาแก้ไขปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนแรงงานรวมทั้งจัดระเบียบแรงงานให้อยู่ในกรอบและก็กฎกติกาด้วยค่ะ ทีมข่าว TNN24 ลงพื้นที่สำรวจสถานการณ์การทำประมงในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร พบปัญหาของผู้ประกอบการเรือประมงที่ประสบในขณะนี้ คือปัญหาขาดแคลนแรงงาน และเชิดเงินนายจ้าง โดยผู้ประกอบการเรือประมงอวนดำโชคจิรนันท์ในจังหวัดสมุทรสาครเล่าว่าเนื่องจากจำนวนแรงงานมีน้อยทำให้มีอำนาจต่อรองขอรับค่าจ้างก่อนเริ่มทำงานแต่หลังได้รับค่าจ้างไปแล้วกลับไม่ยอมทำงานให้ตามที่ตกลงไว้ ซึ่งนอกจากนายจ้างจะต้องสูญเสียเงินแล้ว ยังไม่สามารถออกเรือไปจับสัตว์น้ำได้ เนื่องจากจำนวนลูกเรือไม่ครบตามจำนวนที่ได้แจ้งไว้
ในการประมงเนี่ย เวลาเราจะ ได้แรงงานมาทำเนี่ยเป็นอาชีพเดียวคือต้องออกเงิน จ่ายค่าแรงนะครับก่อนที่จะได้ทำงาน อีกส่วนหนึ่งก็คือต้องจ่ายค่าทำบัตรด้วยนะครับพอทำเสร็จปุ๊บแรงงานตรงนั้นบางทีก็ ไม่อยู่กับเราไม่ทำงานกับเราซึ่งเจอกันแทบทุกลำเดือนเดือนหนึ่งเนี่ย ตกเป็นเงิน ลำลำหนึ่งหลายหลายหมื่นบาทหรือบางคนโดนเป็นแสน
ปัญหาดังกล่าวผู้ประกอบการเรือประมงอวนดำรุ่งทวีทรัพย์แนะนำให้หน่วยงานรัฐทำข้อมูลระบบออนไลน์หรือระบบสแกนนิ้วบุคคลเพื่อป้องกันการหลอกลวงนายจ้างอีกทั้งยังง่ายต่อการตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
เราพาไปทำบัตรนะพอไปทำบัตรเสร็จ เนี่ยหายไปแล้วก็ไม่รู้จะไปตามหาที่ไหนให้ทำอะไรเนี่ยทำทุกอย่างให้ถูกต้องเนี่ยทำหมดแล้วเอกสารครบหมด แต่ไอ้ปัญหาตรงเนี้ยจะมีมาช่วยเรามั่งได้ไหมเพราะว่าประมงตอนเนี้ยแย่มาก
ส่วนปัญหาการค้าแรงงานประมงนั้นเจ้าของเรือประมงต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครไม่มีปัญหาดังกล่าวเพราะเรือประมงส่วนใหญ่ทำประมงน่านน้ำใช้เวลาเพียง1วันซึ่งตรงกับคำบอกเล่าของแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านคนนี้ที่เล่าว่าเข้ามาทำงานรับจ้างในเรือประมงที่จังหวัดสมุทรสาครเป็นเวลาเกือบ10 ปีจนปัจจุบันรับค่าจ้าง 11,000 บาทต่อเดือนและที่ผ่านมาไม่เคยถูกนายจ้างทำร้ายพร้อมฝากไปถึงแรงงานคนอื่นให้มีความซื่อสัตย์ในการทำงานเพื่อจะได้ไม่ถูกกล่าวหา
ดูอย่างนี้ตลอด10 ปีออกเรืออย่างเดียวครับดูแลครับดูแลตลอดครับไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยบอท้องแก่เขาพา ไปอันใหม่ครับ ไปหาหมอ
นอกจากนี้เจ้าของเรือประมงจังหวัดสมุทรสาครยังบอกด้วยว่าแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านที่เข้ามาทำงานในไทยส่วนใหญ่เลือกที่จะไปเป็นลูกจ้างโรงงานอุตสาหกรรมทำให้แรงงานประมงขาดแคลนซึ่งเป็นปัญหาที่สะสมมานานและยังไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาช่วยแก้ปัญหาได้จิรศักดิ์ชื่นณรงค์ถ่ายภาพสิริพรทองราย TNN24 รายงาน